จากท้องเรื่องกบฏรักครับ ยิ่งหญิงยิ่งสนุกการแสดงครับ
ข้าพเจ้า ที่เฝ้า รอคอย เออ การศึก การศึกครั้งนี้ คงเป็นที่ใจ เออ กลับมา อารมณ์คยี อวิชชาของข้าพเจ้า คงจะไม่ทำให้ผิดหวังเป็นแน่แท้
ศึก ครั้งนี้ ไพรี พินาศ ดังปรารถนา น้องมองเฝ้า องค์เจ้าฟ้า เออ
ไม่ต้องไม่ต้องนั่งเฉย
เออ มิกล้าใช้
ร้องไม่ได้ร้องลำอย่างเดียว
จาก นครศรีอยุธยานะครับผม ครับ
ไม่ต้อง
ผัวกันไม่ได้ร้อง
นั่งเฉย รับรางวัลด้วย
เก้า
อ๋อ
คืนนี้กวนทั้งคืน สู้คณะกูไม่ได้
ทำไมเมื่อคืนเล่นไง
ขอบคุณออนไลน์จากแม่อ้อมด้วยนะครับ
เล่นลูกปืน มันมีใครให้รางวัล
คุณแม่จากโคราชนะครับขอบคุณเป็นสูงครับ ขอบคุณผ่านออนไลน์ด้วยนะครับ
ไม่ใช่
โอ้
ขอบคุณพี่นางจาก
หายกูกู กูก็นึกว่ามาตกถึงกู
ขอบคุณครับ
เสด็จพี่กูเป็นพุ่มพระป่าเลย
นึกว่าพระป่าลอยฟ้าเลยดูสิ ไม่มีตกมาถึงเราสองคนสักคนละสิบบาทเลย
ขอบคุณพี่นางจากบ้านเปิดด้วยนะครับขอบคุณที่สูงนะ
เขาเขาได้อยู่คนเดียวเราก็นั่งเขินกันอยู่สองคน
จากสำโรง
ไม่น่าแล้วนั่งเชิดเขาไว้เดี๋ยวแม่ต้องเห็น อ่ะ
อารมณ์ขยีพน้องข้า
พระเจ้าค่ะพระเชษฐา
การศึกการสงครามในครั้งนี้
แผ่นดินอวะ
เป็นเช่นไรบ้าง
มีชัยชนะเหนือมาละแมพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ชนะให้เลย ตบมือให้ลิเกอย่าออกนะ
ให้มาได้เช่นนี้เลยสิ
เก้า
การศึกการสงครามในครั้งนี้ มรแมเป็นฝ่ายพ่าย ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ เราคิดว่าการศึกการสงครามระหว่างสองแผ่นดิน จะต้องมีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน ว่าการศึกการสงครามระหว่างสองแผ่นดินอังวะกับมรแม
คนที่จะทรงโปรด บัดนี้เกล้าของฉัน ได้นำตัวราชธิดาทั้งสองของกษัตริย์สังฆทัต
นี่
มาเป็นองค์ประกันณแผ่นดินเราพระเจ้าค่ะ
เป็นไง
ผลงาน
คุยให้
นำราชธิดา ใคร
โอ้โหแต่เป็นไงแม่กูมาเดินตัดกล้องเขาไม่
ขอบคุณคุณแม่ที่มาจากกำแพงนะครับ
กำแพงเพชร
กำแพงโรงเรียนเนี่ย
อะไรแม่
ไปอาศัยอยู่ตรงนั้น
โอ้ให้หวยให้หวย
ไอ้โทงเอาดีๆ
ให้หวยที่
ไอ้โทงแฟนคลับหรือเมียมึงเนี่ย
เออกูเคยได้กันเมื่องานฤดูหนาวก่อนโควิดอ่ะ
โอ้โห
หลายปีใช่ไหม
มึงได้ด้วย
ได้หลายปีแล้วทำไมยังไม่ท้องซะอีกวะ
ไอ้เดี๋ยวก็ว่าแม่เขามึงเนี่ย
ยังอุตส่าห์จำกูได้
ถ้าว่าแม้ว่า มีเฉลย แห่งมรแมมาแล้วไซ
พระเจ้าค่ะ
อย่าได้ช้าอยู่เลย พาขึ้นเฝ้า
ไอ้ธง
เนี่ยค่ะ
ไปคุมตัวมา
รอแป๊บ
คุมตัวนางมาไอ้ทง รอสักครู่ไม่ค่ะพวกท่าน
ทำอะไรมา นี่ไง นี่มาเป็นคู่
ไอ้ธง
อะไร
ฮะ
เอาตีกูต้องเฮียอะไรเนี่ย
เขาไม่ได้หนาว
เอ้าก็เขาบอกให้ทำอะไรล่ะ
คุมตัว
แล้วนี่กูกูงงไงที่หมายกูก็คุมมาเนี่ยเอ้า เออยิงเล่นยิงผิดกันยังไงแล้ว
นึกว่าจับกินรีมาได้
กูก็ไม่รู้บอกไปคุมมากูก็พาคุมมา
เขาบอกให้เอาคลุมมาเอาผ้าคลุม คือจับตัวนางมา
เดินควบคุมตัวนางมา
เออ
กูไม่เคยเล่นมามาแมงแมงนี่กูก็งงกันออก
ลูกล่างมึงก็โง่พอไม่น่าเป็นครู
เออ
กูเคยเล่น
เลยนะ
หา
ในทุ่งเสือไทย
โง่โง่โง่อย่างเงี้ยเมียต้องทิ้งกับมึงอ่ะ
เออ
พระน้องท่าน เฉลยที่นำมา ขึ้นเฝ้าแล้วหรือยัง
เข้าเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
หม่อมฉันมีนามว่าจันทรวดี แห่งแผ่นดินมะละแว ขอถวายบังคมพระองค์ท่านขัตติยราชเมฆินด้วยเพคะ
พระน้องท่าน
พระเจ้าค่ะ
ตั้งแต่ข้าพเจ้า ยาวชนะสาจบจนปฐมบุตร จนบัดนี้ ขึ้นเถลิงราชสับเปลี่ยนแผ่นดินจากองค์สมเด็จพระราชบิดาพระองค์หลวง มีอยู่กี่ต้น แต่ชลอยว่า วันนี้ เห็นทีเสาท้องพระโรง จะเพิ่มขึ้นอีกต้นแล้วกระมัง นางเป็นใคร เหตุผลคนใด ทำไมจึงไม่ทำความเคาร ข้าพเจ้าขัตติยราชเมฆิน
เราให้นามว่าอุสาวดี พื้นที่แผ่นดินนี้ทุกตารางนิ้ว ไม่มีที่เหมาะควร ให้กับคนอย่างเราได้นะ และอีกอย่างตัวเราอุสาวดีก็ไม่น่าให้เป็นเสนียดตัวเราหรอก
วาจาช่างคม คาลมช่างจัด ข้ามาแม้ว่า เจ้าเกิดจากสายเลือดอังวะ จะไม่ยืนพูด อยู่เกินสามคำเช่นนี้ดอก การมาของเจ้า จริงอยู่ เจ้าเป็นเจริญศักดิ์ สายเลือดขัตติยราช แห่งผืนแผ่นดินที่ข้าพเจ้า ไปเหยียบเจ้า และนำตัวเจ้ามา เจ้ายังไม่เห็นบุญคุณ ในการที่ข้าพเจ้าไว้ชีวิตท่านอีกเหรอ
บุญคุณจากพวกศัตรู เจ้าจำเอาไว้นะ ว่าไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน อย่าว่าแต่พูดหรือว่าเสวนาด้วย แต่แม้แต่สิบนิ้วของเราก็จะไม่มีวันยกมือไหว้คนแผ่นดินนี้
ก็ฉันไม่รู้ ถ้าหากว่าการกระทำของข้าพเจ้า มันไม่ได้เป็นบุญคุณ กับสตรีอย่างเจ้า ฉันเลย
โอ้โหองค์นี้นี่ห้าม
ได้โปรดนะเพคะ หม่อมฉันจันทราวดี เป็นพระพี่นางของอุสาวดี ได้โปรด ให้อภัย ในการกระทำและการพูดจาของพระคณิษฐาของหม่อมฉันด้วย หากแม้ว่าเกิดการลงโทษกัน ได้โปรดเถิดเพคะ
กูว่านางห้ามแน่
ลงโทษจันทราวดีเถิด หม่อมฉันขออภัยแทนน้องสาวหม่อมฉันด้วย
เจ้าพี่
อย่าถือโทษโกรธเลยนะเพคะ
นี่ก็ขยันห้ามจัง
จันทาวดี เจ้าทั้งสอง เป็นสายเลือดเดียวกันจริงหรือไม่
เกิดจากท้องและพ่อ และแม่เดียวกันเลยเพคะ
เฮ้ย
นั่งลงเดี๋ยวนี้นะอุสาวดี
จริงๆสินะ อย่างโบราณเขาได้กล่าวไว้ว่า ลูกท้องเดียวกัน เกิดเป็นพี่น้องกันฉันใด ก็ย่อมต่างนิสัยกันฉันนั้น มันไม่ผิดเพี้ยน กับผลไม้รากไม้ ที่เกิดจากต้นเดียวกัน แต่มีรสชาติที่ต่างกัน บางผล บางลูก อาจจะเปรี้ยว อาจจะเฟื่อนจะฝาด แต่บางผลบางลูก อาจจะมีรสหวานกลมกล่อม ไม่แตกต่าง กับเจ้าทั้งสอง <laughs> การศึกการสงครามในครั้งนี้ ฝ่ายอังวะ มีชัยชนะ แทนที่จะจะนอบน้อม อ่อนน้อม แต่กลับกระด้างกระเดื่อง ดีแค่ไหน ที่ข้าพเจ้า ขัตติยราชเมฆิน ไม่สั่งกุมหัวเจ้าประเดี๋ยวนี้ แต่ก็เอาเถิด เจ้ามาในฐานะ เฉลยศักดิ์ ไม่ใช่เฉลยศึก กฎกบินเมือง ย่อมให้เกียรติ เจ้าทั้งสองอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้ว ข้าพเจ้าจะไม่เจรจาความ ให้มันมากมาย พระน้องท่าน
พระเจ้าค่ะ
ฟังคำสั่งจากข้าพเจ้า นำตัว อุสาวดี เชลยศักดิ์ผู้นี้ ไปอยู่ยังตำหนัก สวนพระราชทาน ที่ปลูกคู่กับตำหนักข้าพเจ้า พานางไปพำนักสถานที่นั้น
พระเจ้าพระเจ้าค่ะ
ระวังตัวนะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นเพคะ ที่พระองค์ท่าน ได้โปรดเมตตา เฉลยหม่อมฉันทั้งสองคน ขอพระทัยมากเพคะ
ก็เป็นเพราะเจ้า ข้ามาแม้นว่า เมื่อสักครู่นี้ เจ้าไม่ขวางทางดาบข้า ชีวิต ของสตรี ผู้ที่เป็นน้องสาวเจ้า คงจะต้องหาไม่ไปแน่แท้ และตอนนี้ หมู่มุกมาราชบดีน้อยใหญ่
พระเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เข้าพักได้
รับได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
ทูลลาพระเจ้าฝ่าบาท
เพิ่งเปลี่ยน
ไป
ขอเดชะ
ทำไม
ขอนั่งอีกสักสองนาทีได้ไหม
ทำไม
จะนั่งทำไม
เพิ่งเปลี่ยนชุดออกมาที่ไหน
ไม่ได้
เขาสั่งเข้ามันก็ออกมา
เล่นเรื่องนี้
คือต้องสั่ง
เขาจะคุยธุระกัน
เจ้านางจันทาวดีใช่หรือไม่
ใช่เพคะ ผมฉันมีนามว่าจันทราวดี มาจากแผ่นดินมาละแมเพคะ
จันทาวดี ตั้งแต่ข้าพเจ้า ชาตะลืมตาเหงือกมามองดูโลก สตรีนางเดียว ที่ข้าพเจ้าเห็น และที่ข้าพเจ้า ได้รับรู้ ถึงความอบอุ่นและอ่อนโยน ไม่มีใคร นอกจากองค์สมเด็จพระราชบิดา และองค์สมเด็จพระราชมารดา ที่มองอิลสตรีคนนั้นเยี่ยงข้า จันทาวดี
เพคะ
มาจบจนบัดนี้ สิ้นบิดา สิ้นมารดา จบจนมาเจอเจ้า ข้าเอง ก็ได้เห็นอีลสตรีนางนั้น ทำให้ข้าหวนคิด หวนคำนึง ถึงองค์สมเด็จพระราชบิดามารดาของข้าพเจ้า มาได้รับถึงความอบอุ่น แต่มันต่างกรรม ต่างวาระกัน เจ้าเป็นสตรี ที่มีความอ่อนโยน อ่อนหวาน ทำให้ข้าหวนคำนึก คำนึงถึง ความสัมพันธ์ ระหว่างสองประเทศ สองแผ่นดิน มะระแม จะเป็นสุวรรณภูมิเดียวกันได้ ต้องมีสตรีเยี่ยงเจ้านี่แหละ จะทำให้มันเป็นเช่นนั้น บอกตรงๆเลยว่า ข้าเองเนี่ย เจอเจ้าคราแรก ข้าเอง ถูกใจ และมีใจ ให้กับเจ้า
หม่อมฉันเข้าใจดีนะเพคะ ว่าสิ่งที่พระองค์พูดมาทั้งหมดนั้นมันหมายความเช่นไร แต่ว่าจันทราวดีผู้นี้ เป็นเพียงแค่เชลย เป็นผู้ต่ำต้อยนะ หม่อมฉัน ไม่กล้าอาจไปเทียบเคียงพระองค์ท่านหรอกเพคะ
สตรีที่ เยี่ยงเจ้า จะหาไหนเลย มาเทียบเทียมได้ เพราะเจ้ารู้สึกมีความสุข และอิ่มเอมในหัวใจ เหมือนกับอยู่ใกล้พระมารดา จันทาวดี สัก ระหว่างเราทั้งสองคน ที่ได้ต่างกันเลย เจ้าก็เป็นเชื้อสุขุมารชาติ ข้าเอง ก็เป็นเชื้อสุขุมารชาติ ต่างแต่ว่า เจ้ามาในครั้งนี้ เจ้าเป็นเฉลยที่กระด้างกระเดื่อง ต่อผืนแผ่นดินข้า แต่เพราะว่า อนาคตต่อไป เราทั้งสอง อาจจะเป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกันได้
หากแม้ว่าเป็นเช่นนั้นได้ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น หม่อมฉันจันทราวดีผู้นี้ก็ยินดีเพคะ
สุขไทย ยามเมื่อได้ อยู่ไกลเธอ
กลัวรักไม่จริง
โอ้แก้วตา เจ้าอย่า ประเวง
ใจน้องยังเกรง
จะรักน้องจนชีพมาลาย
ยิ่งตายพี่ยัง
โอ้ใจเอ่ย ไม่เคยเป็นน้อง
จริงว่า น้องดูใจ
เอามีดมา แล้วพี่จะพาใจให้ดู
เลือดไหลสู่ดู ดูหน้าเสียใจ
ให้ชมดู มาพา ดู ใจ
มีวิธีเลือกใหม่ อย่าได้ ใจร้
โปรดจงแนะนำ จะทำตามทุกตอน
ขอเตือนยา หมอ ก่อนนะพี่จ๋า
สินสอดเท่าไร โปรดได้บอกมา
สินสอดล้านห้า
จริงเหรอ
ตกใจทำไมเนี่ยเป็นถึงเจ้าของแผ่นดิน
เจ้าของแผ่นดิน เนี่ยแผ่นดินเนี่ยรับมาคืนละสี่หมื่น
ทำไมถูกจัง
อย่าลดให้หน่อยนะ
ลดก็ได้ไหมคะ
ไม่เหลือจริงๆรางวัลอันนี้ที่ได้เนี่ยคือก็ต้องเป็นค่าตัวนะ
โหทำไมน่าสงสารขนาดนี้เนี่ย
น่าสงสารทุกปีอะรับรับงานนี้เนี่ย
หาลิเกมาตึมเลย
ทุกปีแล้ววันนี้นะแล้วลิเกทีมงานเยอะ สุดท้ายน้ำก็ได้อยู่ไกลเธอ
หวานจริงนะ ใจตัวรัก
โอ้แก้วตา เจ้าอย่าประเวง
ใจน้องไม่เกรง ผู้ชาย
จะรักน้องจนชีพมาลาย
ที่ตายที่ยังหาย
ใจ ไม่เคยเป็นสอ เอามีดมานะต้นจะพาใจให้ดู
ไว้เลือดไหลมาดูที่ดูหน้าเสียวใจ
ให้ชอบรู้มาพาดูใจ
มีวิธีเลือกไหน
ยังไง
อย่าได้ใจเรา
เราต้องแนะนำจะทำตามทุกข้อ
ขอเตือนรักพระหมอที่ว่าก่อนนะพี่จ๋า
สินสอดเท่าไร โปรดและได้บอกมา
โอ้ยเสียงมาแล้วเนี่ยเสียง
มันเพิ่งมาเมื่อกี้นะ
มันเพิ่งมาเมื่อกี้
ฉากแรกอย่างง่วงเลยเชียว
เมื่อกี้แพงไปใช่ไหม
มันแพงไปจะไปเป็นลงเป็นล้านอะไรแล้วสี่หมื่นคืนนี้น่าจะขาดทุนสักประมาณ สามหมื่น
โอ้ยเดี๋ยวแล้วสี่หมื่นสามหมื่นสามหมื่นจ่ายมายังไงเจ็ดหมื่นโอ้โหใจคว่ำนะเราเนี่ยเมื่อกี้แพงไปใช่ไหม
จริงๆอยากได้งานอยากเล่น
อยากเล่นงั้น
อยากเล่นไม่อยากได้กำไร
ปีหน้าเขาเขาเหมาเลยปีหน้าเขาเหมาเลยขาดทุนคืนละสามหมื่นเจ็ดคืนสามแสน
เออ เหมายัง ใช่ ใช่
ไหวไหม เป๊ปซี่พิซซ่าพอไหมชอบกิน
ชอบกินเหรอ
ชอบกิน
ไอ้จัดจัดให้เดี๋ยวจัดให้
หา ไว้ไว้